ส่งงานครับ Honda FREED นะฮะ ล้อ สิบห้า ท่อเดิมนะครับ อ่ะ คันนี้ จูนน้ำมันโซฮอล์เก้าห้านะครับ อืม ก็คันนี้เข้ามาจัดโปร ห้าพัน นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างดินล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส มีเซต อี ซี ยู Learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ คันนี้จูนใช้งานน้ำมันโซฮอล์เก้าห้า นะฮะ ก็สำหรับ FREED นะฮะ มาช้าตอบสนองไม่ดีนะครับ เกียร์เปลี่ยนไว แก้ครบหมดเลยนะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไวแบร์ ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะฮะ ที่เห็นไม่ติดคือผมไม่ได้เสียบปลั๊กนะ เหมือน โอ ทู ผมจะเจ๊งเลยนะครับ อ่ะ โอเค ก็จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน ห้านาที สิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ แต่ดีนะที่มัน error เมื่อกี้ แต่ได้เสียตังค์ซื้อใหม่อีกแล้ว แล้วตัวหลายพันด้วย มา เดี๋ยว speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ D นะฮะ น้ำมันโซฮอล์เก้าห้านะครับ ไปต่อเกียร์นุ่มด้วยนะ เดินยาวๆเลยเนาะโอเค อ่ะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Honda FREED นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ ก็คันนี้น้ำมันโซฮอล์เก้าห้า หัวฉีดเดิมนะครับ ท่อเดิมล้อสิบห้านะฮะ ก็พีจูนะครับ จูคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำ แล้วก็พีจูหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่การจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่ได้รับนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับ บวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ติดตามได้ทั้งสามช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ P จู Remap Honda เจอทั้งสามช่องทางเลยนะครับ อ่ะ โอเค ก็ส่งงานนะฮะสำหรับ Honda FREED นะฮะ โปร ห้าพัน นะฮะ จูนน้ำมันโซฮอล์เก้าห้า นะครับ ตอบสนองช้าอืดหน่วง เกียร์เปลี่ยนเร็วหายหมดนะครับ โอเค ขอบคุณครับ